สวัสดีเพื่อนๆสาวก Golden Spatula กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ผมพยายามเล่นหลากหลาย combo นะฮะเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อกันเนาะส่วนวันนี้นะ combo ที่ผมจะแนะนำแน่นอนนะครับว่าเป็น Monster Trainer นั่นเองนะ ความหมายของ Monster Trainer ก็คือ ในเกมนี้เนี่ยนะครับมันจะมีตัวละครตัวหนึ่งนะครับ มีชื่อว่าลูลูนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราลงตัวละครไปเนี่ยเราจะสามารถเลือกโปเกมอนได้ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีอย่างด้านของตัวแรกคอกเมาแลมมัสแล้วก็สมอยเดอร์นะครับ 3 ตัวนี้นะฮะซึ่งในเกมนี้เนี่ยนะครับ ผมจะใช้เจ้าคอกแมวนะครับตัวเดียวนะครับตัวนี้นั่นเองนะฮะซึ่งมันเพิ่งจะ buff มานั่นเองนะครับคอกแมวจะเป็นตัว key ของเราในเกมนี้เลยนะครับ และผมจะเล่นคู่กับ Protector นะครับ เพราะว่าแทงที่ถึกที่สุดก็คือ Protector นะตอนนี้ปัจจุบันนะฮะ Protector จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ตัวนะครับ มาไฟนะครับ เคนเนนนะฮะ ลาเคน แล้วก็จะเป็นทางด้านของ เนโกนะครับ เคซันเต้นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น แจนน่านั่นเองนะครับProtector จะมี 6 ตัวนี้นะฮะ ถ้าหากว่าเราเล่น6 Protector นะครับ จะอยู่ที่เลเวล7นะฮะ บวกสมอยเดอร์ เอ้ย ไม่ใช่สมอยเดอร์ คอกแมวนะครับ จะเป็นเลเวล7นะครับ เราจะทำการ reroll ตอนเลเวล7นะฮะ เพราะว่าตัวของคอกแมวเนี่ยมันราคา 3 เหรียญนะครับ เราต้อง reroll ตอนเลเวล7ถึงจะคุ้มที่สุดนะฮะ ให้ได้ 3 ดาวเลย ในช่วงที่เรา reroll คอกแมวเนี่ย เราอาจจะได้เนโกะ3 ดาวไปด้วยนะครับ เพราะว่าเนโกะเองก็เป็นตัวราคา 3 เหรียญนะฮะ ส่วนตัวอื่นเนี่ยผมแนะนำว่าแค่ 2 เหรียญก็พอนะครับ มันเปลืองตังค์เกินไปนะฮะ เอาแค่นี้พอเนาะ แค่นี้ก็ค่อนข้างถึกมากแล้วนะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะฮะตั้งบอร์ดขึ้นเลเวล8นะครับ ซึ่งเกมนี้ต้องเลเวล8อยู่แล้วนะฮะ ให้ลงเป็นทางด้านของเจ้าจาวานไปเพิ่มนะครับทำ2ดาวนะฮะ จาวานเนี่ยเป็น Star Digit นะฮะ จะไปเชื่อมกับแจนน่าได้นะฮะแจนน่าเป็น Star Digit นะครับ ถ้าขึ้นเลเวล9ก็ลงเป็นนี่ครับไล่ไปเพิ่มอีก1ตัวนะฮะ เป็น Star Digit เพิ่มอีก1ตัวไปเลยนะฮะ เวลาวางนะครับ อาจจะเอาแจนน่าวางข้างหน้าก็ได้นะ ถึงแม้ว่าแจนน่าจะเป็นตัวยืนหลังนะครับ แต่ว่ามันเป็นเผ่า Star Digit เนี่ย มันก็ค่อนข้างถึกอยู่นะฮะ เราต้องเน้น แถวหน้าให้ถึกๆนะครับ เพื่อที่จะให้คอกม้าของเราเนี่ยมันตีฟรีรัวๆนะครับ เลเวล9นะครับ จะลงหมากประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนเรื่องของไอเทมนะฮะ แน่นอนนะครับว่าตัวแบ่งของเราคือคอกแมวนะครับ 3 ชิ้นนี้ fix เลยนะครับ Spear of Shojin กุนซูและอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าอยากจะได้ damage หนักๆก็เล่นเป็นด้านของอาร์คแองก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีจริงนะครับ ก็ใช้เป็นเฮเทคกันเบดก็ได้เช่นกันนะครับ แถวหน้าเราก็จะถึกมากๆเลยเพราะว่ามันมี heal เนาะ ส่วนเรื่องของไอเทมแท้งนะครับ ชิ้นนี้ก็ดีนะครับ2ชิ้นนี้เลยนะฮะให้กับจวานนะเพื่อให้จวานเนี่ยมันสามารถ stun ได้บ่อยๆนะครับส่วนตัวแท้งหลักของเรานะฮะเนโกะนะก็จะใส่เป็น Sunfire ชิ้นหนึ่งนะครับกาก้อยก็ได้นะฮะแล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็น ชิ้นนี้ก็ได้ นะครับ เพื่อที่จะให้มันเอามา ยืนได้นานๆนะฮะ อะไรเหลือๆยัดให้เลยครับนี่ครับทางด้านของเจ้าเคซันเต้นะฮะเหลือๆก็ยัดไป แล้วแต่เลยนะว่าเหลืออะไรนะครับมาของเราก็จะประมาณนี้นะฮะถ้าเพื่อนทางบ้านอยากจะเห็นภาพกันแล้วก็ไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ augment แรกกันก่อนเลยนะครับสำหรับ augment แรกผมเลือกมาเป็น Learning Go นั่นเองนะครับซ้ายสุดนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเล่น reroll เนี่ยอาจจะเลือกเป็นอันขวาก็ได้นะครับแต่ถ้าเลือกเป็น Learning Go เนี่ยมันจะสามารถได้ทั้ง2อย่างนะครับไม่ว่าคุณจะเล่น reroll หรือว่าคุณจะเล่น Fast 8 Fast 9 ได้หมดเลยนะครับแต่ผมตัดสินใจเลือกมาเป็น Learning Go นะครับและในเกมนี้เนี่ยนะฮะพิเศษมากๆเลยก็คือเราได้เจ้า คอกเมานะครับมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับคอกเมานี่ก็คือทางด้านของ ลูลูนั่นเองนะครับหรือว่าที่ภายในเกมเขาเรียกกันว่าปิกาจูนั่นเองนะฮะผมก็เลือกมาเป็นคอกเมานะครับคอกเมานี่เป็นตัว damage เวทนะครับเน้นตีเร็วนะฮะ ส่วนผลไม้เนี่ยนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับก็ เป็นผล fairy นะครับถึงจะดีที่สุดนะฮะสำหรับ ปิกาจูแต่ว่าในตานี้เนี่ยผล fairy ผมไม่ได้นะผมก็เลยเลือกเป็น เด้งตังก่อนในช่วงต้นเกมนะครับ คือประมาณแบบว่าถ้าสังหารได้จะได้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งในเกมนี้เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยนะในช่วงต้นเกมเนี่ยผมตั้งบอร์ดไม่ได้เลยนะครับบอร์ดผมนี่คือแบบกากแดกมากฮะคนอื่นนี่บอร์ดอย่างแน่นเงี้ยของผมนี่แบบไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าเราอ่ะได้ในเรื่องของ Learning Go มาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องรีบ ชนะนะฮะเราเก็บตังค์ไว้ก่อนเลยครับชิวๆแล้วก็เดี๋ยว ค่อยๆทยอยขึ้นเวลเอาอีกทีหนึ่งนะ ในช่วงแรกนี้เราก็ปล่อยแพ้ไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมากฮะ พยายามไล่ดูบ้านอื่นๆด้วยนะครับว่ามีใครเล่น เหมือนเราไหมนะครับคอกเมาส์ reroll เนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าไอตัวคอกเมาส์เนี่ยนะครับ ไม่น่ามีใครเล่นนะฮะแต่มันถูก buff มานะเก่งขึ้นอยู่นะครับถ้าจะเล่นเนี่ยควรจะเล่นตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยที่ตัวมันมานะฮะถ้ามันไม่ได้มาตั้งแต่ช่วงต้นเกมไม่ควรเล่นนะครับเพราะว่าเผ่า Monster Trainer เนี่ยมันจะต้องเก็บเลเวลนะครับอย่างตอนนี้เนี่ย monster ผมเลเวล3นะครับมันจะเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะมันจะเก่งขึ้นตามเลเวลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้มาตั้งแต่ช่วงต้นเกมมันจะทำให้เราสามารถฟาร์มเลเวลได้ไวขึ้นนะครับ โอ้ย ไม่เป็นไรฮะ ต้นเกมมันไม่ใช่เวลาของเรานะครับ เวลาของเรามันจะเริ่มตอนที่เราเลเวล7นะครับ เรามาต่อที่ Augment 3-2 นะฮะ จะเป็น Augment ระดับบรอนซ์นั่นเองนะครับ ฝั่งซ้ายสุดนะฮะ ดีมากนะครับ เหมาะกับการเล่น reroll คอกมามากๆเลยนะครับสำหรับ Augment นี้เนี่ยมันบอกว่าได้รับแต้มสุ่มใหม่ฟรีๆ 5 ครั้งนะฮะ โดยร้านค้าถัดไปในทุกๆ 4 ครั้งเนี่ย จะประกอบไปด้วยแชมเปี้ยนราคา 3 ทองเท่านั้นนะครับ 3 ทองนะฮะใน combo ของเราที่จะต้องใช้ก็จะมีแน่นอนนะฮะคอกมาตัว key นะครับ บวกกับอีกหนึ่งตัวก็คือเนโกะนะครับ เนโกะนี้จะเป็นเผ่า Protector ด้วยนะฮะ แต่ว่าสำคัญของเราก็คือคอกเมาส์นั่นเองนะครับ คอกเมาส์นี่ ถ้าหากว่าไม่มีใครเล่นเนี่ยผมบอกเลยนะว่าการ reroll หาได้ไม่ยากนะครับ แล้วผมนะครับเปลี่ยนผลไม้ครับเป็นคิดอายนะครับ เพื่อที่จะให้การโจมตีของคอกเมาส์เนี่ยมัน แรงมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สนใจเกาะเวทนั่นเอง ก็ ปล่อยไว้ก่อนนะครับ เราอาจจะแพ้นะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายังอยู่ในแผนนะฮะ คือต้องบอกว่าตอนนี้เราแพ้ตอนนี้6รอบติดเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะเก็บ econ ขึ้นเลเวล7ไวๆนะครับ แล้วค่อยเริ่มมา reroll หาตัวนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ ไอตัวของคอกเมาส์เนี่ยนะครับ ก็คือมันมาจากลูลูใช่ไหม ซึ่งลูลูเนี่ยนะครับ มันจะไม่ทับกับแรมมัสนะฮะ เพื่อนๆนึกออกไหมก็คือลูลูมันจะแบ่งออกมาเป็น 3 ตัวใช่ไหมจะมีแรมมัส มีคอกเมาส์แล้วก็มีทางด้านของ สมอยเดอร์ใช่ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับผมพยายามปั๊มบอร์ดขึ้นเลเวล7เลยนะฮะ แล้วก็ reroll ตั้งบอร์ดนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียเลือดค่อนข้างเยอะในระดับหนึ่งแล้วนะครับ โอเคเข้ามาผม 2 ดาวนะครับหลังจากเข้ามา2ดาวเนี่ย เราก็เริ่มที่จะอยู่ได้แล้วฮะ ผมลงเป็น Protector เลยนะครับ ตอนนี้ยังขาดอยู่อีก1 Protector นะ ก็คือหน้าของเนโกะนะครับ ก็ขาดเนโกะ1ตัวนะ เราจะได้6 Protector แต่ต่อจากนี้นะฮะ เราจะไม่แพ้ใครแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ใช้ตังค์ไปแล้วในระดับหนึ่งเนี่ย ถ้ายังแพ้อยู่ก็ลำบากนะ นี่ครับปิกาจูผมฮะ พยายามที่จะปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ตึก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 ปิกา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 จูปิกาจู ไอตัวของคอกเมาส์เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะว่าใน pool อ่ะมันจะไม่ไปนับรวมกับแรมมัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนเล่นแรมมัดเยอะๆนะครับ โอกาสที่จะเจอคอกเมาส์ก็ยังเยอะอยู่ดีนะฮะ มันไม่แย่ง pool กันนะ ก็ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับการเล่นคอกเมาส์ reroll หรือว่าสมอยเดอร์ reroll นะฮะแต่สมอยเดอร์ reroll ตอนนี้เล่นไม่ได้นะโคตรกระโปงเลย มีไอ้เจ้าคอกเมาส์เนี่ยเล่นได้เพราะว่า buff มานะครับ โอเคครับผมรีบไปหยิบเป็นกำไลม่วงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ slam item top tier ของคอกเมาส์หรือว่าปิกาจูของเรานะฮะ ก็จะมีด้านของ Spear of Shojin นะครับ กุนซูแล้วก็อักแองนะ 3 ชิ้นที่ดีที่สุด แต่ว่าการที่จะเล่น combo นี้นะอย่างที่บอกนะว่า อย่าไปเล่นซ้ำบ้านอื่นนะถ้าแม่งมีคนเล่นน่ะ และตัวหมากเราแม่งไม่ได้มาเร็วอ่ะผมว่าอย่าไปเล่นเลยนะครับแตก โอ้โหแล้วมีทวิตเฟสมายังไวเลยฮะ มาแล้ว ครับกุนซูกับอัก
Charmed, I'm sure.
สเปียลโชจีนะยังขัดอักแองอยู่นะ แต่ว่าได้ทวิตเฟสมาไม่ได้มีประโยชน์อะเราไม่ได้เล่นอยู่แล้วผมต้องการเนโกะตอนนี้ หาเนโกะสักหน่อยฮะแล้วมาแล้วฮะเนโกะครับ ลงเนโกะเป็น6 Protector เลยฮะ หลังจากที่ได้6 Protector มาเนี่ยบอร์ดเรามันจะแข็งเป๊กเลยนะ ผมว่าในเซต15นี้นะครับ combo tank ที่ถึกที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น Protector นะเพื่อนๆคิดว่าไง คิดเหมือนผมปะ Protector ดีสุดละ ลองมาก็อาจจะเป็น Bastion นะครับแล้วก็ Heavyweight ก็ยังไม่ค่อยถึกเลยอ่ะอาจจะเป็น Juggernaut อ่ะน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำ Juggernaut เผลอๆดีกว่า Passion ด้วย ไปครับปิกาจูผมนะฮะมาแล้วครับผม หลังจากที่เจ็บปวดกันมายาวนานตอนนี้ครับปิกาจูผมโกรธแล้วนะปิกาจูข้าง ออกสนั่นเลยฮะ เราจะไม่แพ้อีกแล้วครับ เรา warp กลับมาที่ wave 4-1 เลยนะครับด้วยความไวแสงนะครับและ reroll เจอครับผม นี่เลยปิกาจู3ดาวแล้วฮะ โอ้โคตรตึงครับผม มาแบบแพ็คคู่เลยทีเดียวเชียวตอนนี้ยังขาดเนโกะอยู่นะครับ เนโกะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราจะต้องทำ3ดาวนะฮะมันจะได้คุ้มค่ากับ augment นิดหน่อยนะครับ ก็ ไม่แปลกใจนะว่าทำไมผมถึงเจอคอกเมาส์3ดาวไวเนี่ยเพราะว่า augment อันนี้แหละช่วยเอาไว้นะครับเนี่ยประกอบไปด้วยแชมเปี้ยนราคา3ทองเท่านั้นนะครับก็หมายความว่าทุกๆ4ครั้งเนี่ยแม่งน่าจะต้องได้อะไม่เนโกะกับคอกเมาส์อะต้องได้สักตัวหนึ่งอะ แล้วมันก็มาจน3ดาวแล้วงี้ มาดูกันนะครับว่า damage ของคอกเมาส์3ดาวมันจะเป็นยังไงครับ พลังปล่อยไฟฟ้าแสนโวลต์ครับปักปักปัก แรงมากเลยนะ ถ้ายิ่งยื้อให้นานนะครับ อาร์คแองยิ่งแสดงผลแรงขึ้นไปอีกนะฮะตอนนี้ก็ 5,300 เองเหรอวะ โคตรน้อยเลยไม่หรอกเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาตายกันไวเกินนะครับปกติแล้วปิกาจูน่าจะ damage 10,000ขึ้นนะในความคิดผม แต่บ้านเมื่อกี้เขาแป๊บเดียวร่วงไง โอเคเรามาดู wave 4-2นะครับ augment ที่3ของเรานะฮะอันไหนดีที่สุดนะครับผมเห็นแล้วแหละแน่นอนนะว่าอันตรงกลางเนี่ย augment นี้ดีมากนะเพราะ armor นะครับ มันจะทำให้ทีมของคุณเนี่ยได้รับเกราะและต้านเวท10หน่วยอีกทั้งหากพลังชีวิตต่ำกว่า 50% โบนัสจะเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งมันสามารถเล่นคู่กับ combo ของเราได้อย่างดีเลยนะฮะโบนัสเพิ่มขึ้น40หน่วยไปจนจบการต่อสู้นะครับ ถ้าพลังชีวิตต่ำกว่า 50% ใช่ไหมและตัวของ Protector เนี่ยนะครับ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 50% Protector จะสร้างโล่ป้องกันแก่ตนเองนะครับก็คือมันจะ ถึกโคตรๆเลยนะครับ หลังจากที่เลือดเราต่ำกว่า 50% นะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมพลาดนิดนึงนะฮะ ผมคำนวณผิดเว้ย ผมไปกดอัพเวลจนตันเลยเว้ย อัพเวลจนเงินเหลือศูนย์น่ะ แต่แม่งไม่ขึ้นเลเวล8โคตรเศร้าเลย ตอนแรกผมว่าจะขึ้นเลเวล8เพื่อที่จะลงจาวานไปเพิ่มไง จาวานมันเป็นStrategist นะครับ มันค่อนข้างถึกขึ้นเยอะเลยอะ ถ้าลง Strategist ได้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ โชว์ศักยภาพปิกาจูไปยิงครับ เออ นี่อาร์คแองผม stack แค่ 90 แล้วเนี่ย โอ้โห โอ้ยเม็ดเดียวแตก ความแรงของมันอ่ะอยู่ที่ตอน มันช็อตอ่ะนะครับ เวลาปิกาจู skill cast ใช่ไหมมันจะช็อตอ่ะ ปักปักปักแล้วมันแรงมากเลยนะ คือมันโดนเป้าหมายหลายตัวนะฮะ ข้อดีของมัน โอเค wave นี้ผมขึ้นเลเวล8ได้นะครับ เอาจาวานลงไปเลย จาวานนี่เป็นตัวแทงที่แบบดีมากๆเลยนะในแผ่นนี้ก็คือ ในเซตนี้ไม่ใช่ในแผ่นนี้ ในเซตนี้เนี่ยจาวาน stun ได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างถึกด้วยนะ ก็ดีมากๆเลย เล่นกับปิกาจูเนี่ย ผมว่า6 Protector อ่ะ ดีสุดละ ลองมาก็จังกนอตละมั้ง น่าจะใช่ ทุกคนคิดว่าไง เล่นกับปิกาจูนี่ยังไงก็ต้องเป็น combo นี้นะ เรามาดูกันไปนะครับว่ารอบนี้ damage ผมจะทำได้ขึ้นหมื่นหรือเปล่านะ เจอกับ Mighty Mech นะครับ Mighty Mech ที่ยังไม่มีโยเนะนะ แต่ว่าปิกาจูผมก็ ยิงเรื่อยๆ แล้วดูดิ damage มันช็อตทะลุไปข้างหลังอะเห็นไหม ปัก โอ้โห ตายเลยเซนน่า ตายอะไม่รู้ตัว แล้วก็เรียบร้อยครับผม นี่ไง damage ขึ้นหมื่นแล้วฮะ ก่อนหน้านี้ที่มันยังไม่ขึ้นหมื่นเพราะว่าคู่ต่อสู้เรามันตายเร็วเกินไปเว้ย แม่งก็เลยแบบว่าอ่อนแอแป๊บเดียวร่วง และผม ตอนนี้สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือ item tank นะครับ ผมต้องไปเอาเกาะนะฮะ จากด้านของ เฮ้ยเซราฟินก็ได้นะเนี่ย ไม่มีใครเอาครับ ขอแล้วนะ เน้นเงินนะครับ ถ้าหากว่าหมากเราแบบ เอ้ย ถ้าหากว่า item มันออกมาเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหมวิ่งไปเก็บตัวที่แพงกว่านะ คงไม่มีใครแบบไปเก็บตัวถูกกว่าหรอกมั้ง แต่มันก็มีนะบางทีแบบว่ารีบเก็บไง กลัว item โดนแย่งอะไรเงี้ย แต่ว่าในแผ่นนี้ผมบอกเลยนะว่า item ที่หายากๆเลยคือหมัดเว้ย คนแม่งแย่งกันให้ควัก หมัดอะหายากมากนะครับ ผมมีอยู่2อันนะ แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้หมัดอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่รู้ว่ามาทำอะไรเปลือง ผมขาดเนโกะอีก2ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะยัดดูปแล้วก็กลายเป็น3ดาวไปเลย แต่เราต้องเก็บ econ กลับขึ้นมาใหม่หน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมใช้เงินแบบว่าเกินตัว ดอกเบี้ยแม่งไม่ stack แล้วตอนเนี้ย15เหรียญ ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยของการเล่น combo Protector ก็คือ คนเล่น Protector มันเยอะเว้ยมาไฟอย่างเงี้ยไม่หาไม่ได้เลยดูดิ ตอนนี้ wave 4-5 แล้วมาไฟผม1ดาวเลยอะ <laughs> ไอเคนเน่นด้วยเช่นกันนะครับเคนเน่นก็ยัง1ดาวอยู่เลย เล่นกันแบบว่า1ดาวพอครับไม่ใช่หรอกกูหาไม่เจอเลย แต่ปิกาจูผมฮะ ช็อตยับครับผม เบบี้พลอยโดนเข้าไปฮะ damage 14,155ครับผม เรียกว่าจัดจ้านกันเลยทีเดียวเชียว เฮ้ยมันเก่งจัดเลยนะเนี่ย หลังจากที่ได้ buff ขึ้นมานะครับ ไฟลุกเลย แต่ก็อย่างที่บอกฮะว่าถ้าจะเล่นต้องเล่นแค่บ้านเดียวนะ อย่าไปเล่นแบบ ซ้ำกับคนอื่นนะฮะแล้วก็พยายามเล่นตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับตั้งบอร์ดเป็นปิกาจูมามันจะได้เก็บเวลไวๆนะตอนนี้ 4-6 นะครับปิกาจูผมเลเวล 29 ครับผม ก็หลังจากที่จบ wave นี้ไปนะฮะ ก็น่าจะเลเวลขึ้น 30 แล้ว แล้วก็จะได้ความสามารถพิเศษของ โปเกมอนเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกครั้งที่ level up 15 30 อะไรอย่างเงี้ย รอบนี้มาเจอกับไอเลอฮีนะฮะ โอ้โหดาเลียส3ดาวอ่ะ แต่ item ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะ เป็นไททันบวกกับ Edge of Night มันก็คือเป้านิ่งที่ให้คอกแมวผมยิงฟรี ปัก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  มันช็อตแรงมากเลยนะ damage เท่าไหร่อ่ะ 10,600ครับผม โอเคครับ เพื่อนๆสังเกตนะว่าในเกมนี้เนี่ย เงินผมเหลือศูนย์บ่อยมากเลยนะเว้ยไม่ว่าจะเป็นช่วงที่อัพเวลหรือว่าช่วงที่ reroll หา 3 ดาวนะครับ แต่ว่าแป๊บๆ econ ผมก็กลับมา30 ได้แล้ว เพราะ augment นี้เลยนะ Learning Go เนี่ยมันทำให้เราแบบ ตั้งบอร์ดกลับมาได้ไว แล้วก็ econ กลับมาได้เร็วนะครับ ก็ยังคงไฟลุกอยู่อย่างต่อเนื่องนะฮะ หาไม่เจอที่วาเนโกะว่าขาดอีก 2 ตัว ผมพยายามแบบว่าปั๊มบอร์ดไปเลยนะครับ ไม่รอแบบหาเนโกะให้เจอแล้วค่อยขึ้นเวลนะ คือถ้าเราขึ้นเลเวล 9 ได้นะครับผมเอาไลลงมันจะกลายเป็น3 star digit นะครับ แล้วก็ตัวของไลเนี่ยติด mentor ด้วยนะ ก็จะทำให้ พี่ไลเราแบบว่า เป็นตัวแท้งได้อีกหนึ่งตัวเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นนะครับ ว่าเขาเอาไลไปยืนหน้านะครับ ไม่ใช่อะไรนะเขาเอาไลไปเป็นตัวแท้งนะเว้ย ก็ดูที่สถานการณ์เอานะถ้าแถวหน้าเราเยอะแล้วก็เอาไลมายืนหลังก็ได้ แล้วรอบนี้มาเจอกับ comp อะไรเนี่ย comp meta ครับอีกหนึ่ง comp เลยฮะจินรีโล แต่ว่าจินเขายังไม่3ดาวนะโดนปิกาจูกูตบยับหมดอะปักปักโอ้โหโอ้โหแป๊บเดียวหาย หมื่นขึ้นแน่นอน 11,000 ฮะ damage ไฟยังคงลุกอยู่อย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมบอกนะว่า ถ้าเราเริ่มตั้งบอร์ดได้แล้วเนี่ย เราจะไฟลุกแล้วฮะ และตอนนี้ครับ Wave หน้าเดี๋ยวเราจะขึ้นเลเวล9แล้ว เคซันเต้ผมยัง1ดาวอยู่เลย ดูดิแถวหน้าผม1ดาวเยอะมากนะ Protector มันเก่งจริงเว้ย1ดาว4ตัว แต่ว่า ยืนเพียงพอที่จะให้ปิกาจู ฆ่าได้หมดอะ ใครมันเล่นกันจนหมดเลยวะไอ้เหี้ยมอไฟนี่ ไม่โผล่กูเลย หายไปเลย ก็นี่ครับ คอมไมตี้เมก นี่คงจะเป็นวาระสุดท้ายของเจ้าแล้วเลือดเหลือ7หรือเปล่าเอ้ยแต่ว่าไอ้หุ่นมันเก่งมากอยู่นะ หุ่นตอนแบบครบ7ไมตี้เมกแล้วอ่ะมันเก่งอยู่ โอ้ไม่ไหวว่ะรอบนี้ เอาว่ะ โดนไมตี้เมกตบนะฮะโอ้เซนน่า3ดาวเลยเหรอ ถ้าเซนน่า3ดาวไม่ไปเล่นเซนน่าไปเลยวะ โอเครอบนี้นะครับผมอยากได้ของแท้งนะ ก็อาจจะเป็น วอลลัสก็ไม่แย่ หรือว่าอันนี้ก็ได้นะ อุ้ยหยิบผิด ไอ้คิดตอนแรกผมจะเก็บไซล่า ชี้หายแล้ว ได้เป็นคลาเคนมาครับ <laughs> อันนี้คือหยิบผิดนะรีบไปหน่อย วิ่งตามไม่ทันโอ้โคตรเศร้าเลย ไม่เป็นไรถือว่า เอาเคนเน่นมาเตรียมขึ้น2ดาวแล้วกัน ลงเป็นไลมาเพิ่มนะครับเพื่อถึกเลยนะ โอ้เสียดายว่ะ เนโกะได้มาอีกหนึ่งครับขาดตัวเดียวฮะเนโกะครับ มาให้พ่อหน่อยเร็ว เคซันเต้2ดาวแล้วเนโกะขาดตัวหนึ่ง เอาหน่อยเว้ย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ โอ้โหไม่มีเลยอึ๊บ อึ๊บโอเคเหงาไอ้สัส ไม่เจอฮะ จาวานผมก็ยังไม่2แถวหน้ามันยังบางเลยแต่ยังดีเมื่อกี้ได้เคซันเต้2ดาวมาเพิ่มนะครับ อาจจะทำให้บอร์ดมัน ยืนค้ำได้นานขึ้นนะฮะเคซันเต้นี่เป็น the best แห่งแท้งเลยนะเพราะว่าแม่งมี2ชีวิตเนี่ยมันยื้อเวลาได้นานมากเลยอะ ในช่วงที่เคซันเต้ตายแล้วง้างเกิดใหม่อะ ทีมเราแคทเพิ่มได้อีกตั้งหลายตัวเลยนะ แล้วก็บ้านนี้ก็ชิวๆฮะ อึม damage 15,000นะจ๊ะ15,000โอ้จะแรง ผมชอบว่ะเนี่ยคอกเมาส์ โอ้และเนโกะมาแล้วครับ แน่นอนนะฮะว่า จาวานก็มาด้วยฮะแต่ว่าไม่มีตังค์แล้วว่ะ ผมเอาเนโกะยัดเลยครับไม่เหี้ย3ดาวไปเลย แค่นี้ก็คือใครฆ่าเนโกะกูได้แล้ว แล้วก็เอาจาวาน2ดาวด้วยครับ สับ item ให้กับจาวานหน่อยดีกว่า ผมอยากให้จาวานแบบว่ายืนพอที่จะได้สัก1 cast นะครับ มันจะ stun ได้แล้วก็มีประโยชน์สุดๆ นี่ฮะยังไงดี ไหวเอาเป้าวะ เขามีโคโบโกะ3ดาวเลยนะบ้านนี้ ปิกาจูผมพยายามซอยอยู่ครับ ฉับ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  ในโกกู3ดาวอ่ะมึงเอาลงปะล่ะ เอาแล้วดูฮะปิกาจูผม ยิงสลายหมดเกลี้ยง damage 12,000 2,900 นะครับ ใน wave 6-2 นี้นะครับเหลืออยู่3คนแล้วนะฮะโดยของเราตอนนี้ก็ยังไม่เสียเลือดเพิ่มเลยนะครับ หลังจากที่ได้เนโก3ดาวมาจาวาน2ดาวนี่แถวหน้าเราก็หนาปักเลยนะฮะ โหติดอยู่อย่างเดียวเลย มึงจะไม่2ดาวตามเพื่อนมึงหน่อยเหรอเคนเน่นกับมอฟไฟเนี่ย ถ้าขึ้นเลเวล10ได้ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นไซล่าไปเลยนะครับแต่ผมว่าเล่นเวล9ก็คือสุดแล้วอะ ของ combo นี้อะเพราะว่าในช่วงที่เรา reroll หาคอมมา3ดาวเนี่ย มันค่อนข้างเสียเวลาอยู่แล้วก็การเงินเราก็ลำบากด้วย นี่ฮะ แต่ของเมาส์ผมนะครับ3ดาวไม่ทำให้ผิดหวังครับไล่ตบสนั่นครับ Baby Point Baby Point Baby Point นี่เพื่อนๆเวลาจะดูนะว่าใครเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยดูได้ไม่ยากผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบเล่น Star Guardian นะครับ แล้วก็แน่นอนว่า Star Guardian มันเก่งไงใครๆก็อยากเล่น ก็เหลือ2คนสุดท้ายเลือด10กับเลือด5ฮะ บ้านนี้ครับวางหมากเอาไว้ บุเดียขวาโอเค ของเราคอกเมาส์ซ้าย ย้ายคอกไม้ คอกไม้อะไรคอกเมาส์ โอเค หาหน่อยดิเมื่อไหร่จะ2ดาวทีวะ มีลายมาเพิ่ม1ตัวครับ โอ้ย ถามจริงเหอะไม่มีเลยเหรอมอไฟกับเคนเน่นเนี่ยตัวมันหายากขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วรอบนี้นะผมเอา ของม้ามายิงดาเลียสก่อนเลยนะครับเอาแม่งให้ตายเลยดาเลียสตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ฮะ ไอเทมมันไม่ค่อยดีอะถ้าเป็นพวกแบบคลีอะไรอย่างเงี้ยจะดีมากเลยนะ แล้วให้ดาเลียสแม่งกระโดดทุบกระโดดทุบ ต่อไปอีกหนึ่งครับ top 4เพิ่งขึ้นเหรอเนี่ย delay เหลือเกินเหลืออยู่2คนแล้ว ก็เหลือหน้าของเบบี้พอคนสุดท้ายครับเลือด10นะ เอาอะไรดีวะ เน้นของแทงแล้วกัน ยิ่งแทงแล้วหนาปิกาจูเราจะยิ่งตีฟรีนะ ก็มาดูวาระสุดท้ายของน้องพลอยกันนะน้องพลอย8 Star Guardian 8 Star Guardian ใส่วอลลีแบร์เชี่ยโคตรเฟี้ยวเลย ส่วนเราก็ชิลครับ อ๋อขอเอามืออันนี้น่ากลัวเนี่ย มันจะโดดมาหาเราด้วยความไวแสง แต่ก็อาจจะโดนกูยิงทิ้งตายก่อนก็ได้นะแม่งแรงจัดเลยนะคอกเมาส์เนี่ย ก็ ไอเทมแท้งนะครับ ยัดให้จาวานคู่กับเนโกะไปเลย2ตัว ที่เหลือก็ตามสภาพอากาศ แต่มันจะไหวกับคอกเมาส์ผมจริง ดูครับ ยิ่งยื้อยิ่งแรงนะฮะ แล้ว combo ของเรามันเป็น6 Protector มันเป็น comp ยื้ออยู่แล้วอะทำให้ตัวของอักแองนี่มีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ แล้วก็เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้คือจบ1นั่นเองนะครับ จาก combo คอกเมาส์รีโลโหดจัดเลยวะเฮ้ย โหดจริงไงเนี่ย ตอนแรกเล่นก็ไม่คิดว่าจะได้ที่1นะฮะ แต่ก็ win lobby ได้ด้วย ก็ถ้าเพื่อนๆทางบ้านนะครับ ชอบ combo แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็จะมี combo ให้ชมกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนวันนี้คอกเมาส์รีโลก็ประสบความสำเร็จ very good ครับ
Fearless.